โอ้โหเฮ้ยทางซ้ายทางซ้าย
เฮ้ยชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย ชิดซ้ายชิดซ้าย101
เบาเฮ้ยเบาเว้ย
น้าค่อยกลับแล้วขี่บนเล่นกัน ศึกษาเดนี้กัน
ไอ้พวกโรคจิต ไปเชื่อกัน
พี่ก็ไม่เรียกอ่ะ ไม่เรียกกูอ่ะ
เฮ้ยมึงยิ้มอะไรเฮ้ยไอ้หน้ารอ
แล้วก็จะยังอยู่ใช่ไหม ถ่ายเปล่าสองคนเมื่อกี้
ฮะ
ถ่ายเปล่าสองคนเมื่อกี้
ถ่ายแล้วนางฟ้า
นางสวรรค์ตกเลย